สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์ 6:30 น.ถึง 7 น.นะคะ ที่นี่ Nation TV ช่อง 22 นะคะ เช้านี้นะคะ อยู่กับดิฉันปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะดำเนินรายการพร้อมกับอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยนะคะ อาจารย์ท่านเป็นอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ยค่ะ อาจารย์สุรัตพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็เป็นวันเสาร์ช่วงปลายเดือนนะคะ
ครับ
กุมภาพันธ์ 2559 นะคะแหมแป๊บๆเห็นไหม
แป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวนะ
อ๋อแป๊บๆนะดูสิ
แก่ลงอีกแล้ว <laughs> แก่ปีแล้วตรุษจีนแล้ว
<laughs> อย่าพึ่งสิคะแก่ตั้งแต่ต้นปีเลยเหรอคะอาจารย์คะ
ครับก็ปี คนจีนเนี่ยนะกินขนมอีก็แก่ปีหนึ่งแล้ว
อ๋อ
นะครับยิ่งตรุษจีนผ่านมาแก่ปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้อาจารย์เจอแต่คนแก่ๆเยอะเลยไม่อยากเจอ
แหมอาจารย์ขาคนแก่เขาเรียกว่าคนเก๋า
คนเก่า
อ้าวนะ เราห้ามแก่
ก็อย่าให้เขาอายุยืนยืนอยู่กันนานๆนะครับเพื่อนฝูงก็เหมือนกันนะฮะเขาอยู่กันนานๆอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ใช่ นะคะ
เพื่อนที่ไปแล้วไม่ต้องมาเรียกนะเพื่อนเก่าๆไม่อยากไปนะก็30-40 ปีแล้วเคยมาเรียก
นะคะอ้าววันนี้ฮวงจุ้ยเบญจธาตุนะคะก็ตอบคำถามทุกๆเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ
ครับ
พูดคุยกันได้ค่ะวันนี้เราก็จะให้ความรู้กันเนี่ยนะคะในแต่ละสัปดาห์นะคะประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็จะมีทั้งเป็นความรู้ช่วงแรกนะอาจารย์ก็พูดถึงการจัดฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็ยังมีอาจารย์พาไปดูฮวงจุ้ยกันให้ถึงที่เลย
ครับ
จะได้เห็นภาพกันเลยนะคะว่าบ้านแบบนี้ลักษณะประตูบันไดมุมแหลมมุมป้านหินเหินต่างๆสิ่งที่ประดับตกแต่งเป็นอย่างไรก็จะได้เห็นภาพกันนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเรียนเชิญอาจารย์สุรัตพงศ์ไปดูฮวงจุ้ยกันเนี่ยนะคะก็สามารถติดต่อได้นะคะ
ครับ ครับ
089 764 8448 ค่ะหรือ 085 0202 333 นะคะวันนี้ค่ะจะพูดกันถึงเรื่องของการตกแต่งบ้านนะคะหรือว่าตกแต่งหน้าบ้านข้างบ้านจะทำสวน
ครับ ครับ ครับ
ด้วยหินกรวด
ครับ
จะว่าไปแล้วนะคะการตกแต่งบ้านด้วยอุปกรณ์ต่างๆหินดินทราย ผนัง
ครับ
นะล้วนแต่มีความหมายส่งเสริมบ้านด้วยกันทั้งนั้น
ละเอียดอ่อนเยอะครับไม่ได้หินกรวดเล็กๆเนี่ยนะครับแม้แต่ทรายก็มีผล นะหินกรวดก็มีผลทรายไม่พูดถึงนะครับ วันหลังเคยพูดเอาแต่หินกรวดก่อนนะครับ
ได้ ค่ะ
หินกรวดตรงนี้มีผล ตกแต่งร่างค่าก็ตามแต่ ตกแต่งสวยหินก้อนเล็กๆตกแต่งสวยนะครับแต่ต้องรู้จุดในการตั้ง นะครับหินสวยๆอย่าคมนะฮะ หินสวยๆก้อนใหญ่ๆเท่าเอวก็ได้เข่าก็ได้
ค่ะ
นะครับถ้าจะไว้ต้องรู้จักจุดไว้ หน้าบ้านห้ามไว้อันแรก หินก้อนใหญ่ๆ
รอ ค่ะ
เปรียบเสมือนภูเขา เป็นตัวแทนของภูเขาไว้หน้าบ้านไม่ได้
อ๋อ
นะครับแม้แต่จะขวางกระแสลมก็ตามแต่ขวางนิดหน่อยก็ไม่เอา
ค่ะ อืม อืม
แม้แต่ต้นไม้ที่ขวางหน้าประตู
อืม
เราก็ไม่เอาโดยเฉพาะประตูทางเข้าบ้าน
อืมค่ะ
ต้องประตูทางเข้าบ้านนะครับไม่เอาต้องเจอสิ่งที่ มงคลเท่านั้น
อืม
หินตรงนี้ ต้องรู้จุดในการตั้ง ต้องเป็นจุดที่มีอำนาจบารมีความมั่นคง
อืม
นะฮะตั้งไว้จุดนั้นดี
ค่ะ
ตั้งศาลก็ดี ตั้งหินก็ดีถ้าจุดตั้งศาลตั้งไม่ได้
อืม
เพราะมีสิ่งอัปมงคลอยู่หรือที่แคบไป
ค่ะ
เราสามารถตั้งหินทับได้
อืม
จุดนั้นช่วยได้แต่หินสวยๆไม่ให้แหลมอย่างเดียว
อืม
นะครับแต่ที่อาจารย์เจอปัญหามากับลูกค้า
ค่ะ
เรื่องจริงที่ผ่านมานะครับ
อืม
ยังไม่พูดถึงอย่างอื่นนะพูดถึงหินอย่างเดียวหินกรวดตรงนี้เนี่ยนะครับ ไว้ตกแต่งสวนได้ไม่เคยมีผลไว้ด้านข้างได้ไม่เคยมีผล
ค่ะ
แต่ถ้าไว้ตรงทางเดิน ต่อให้ทางเดินคุณคดเคี้ยวเหมือนมังกร คุณปูด้วยหินกรวด
อืม
นะครับตรงเข้ามาถึงประตูหน้าบ้าน ปัญหาอุปสรรคทั้งสิ้น
โอ้ค่ะ
เกิดปัญหาทั้งสิ้นกระจุกกระจิกปัญหาทำไมไม่น่าจะมีปัญหาก็มีปัญหา
อืม
คนบริษัทหรือคนที่รักกันดีๆก็มีปัญหาขุ่นเคืองกันเล็กน้อย นะครับพวกนี้เกิดปัญหาไม่ดี
อืม ค่ะอืม
ที่อาจารย์เจอมาเนี่ยแค่อย่างเดียวที่มีปัญหาบ้านเขามีพลังทิศทางดี แต่ปัญหาเขามีเยอะเสียทั้งหลายจุด
อืม
ทั้งที่เขาดีแต่ต้องเสีย ต้องแก้ก็บรรเทาในสิ่งที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
แม้แต่การตั้งศาลก็มีผลเช่นเดียวกันวันนี้ไม่พูดนะครับ
อืมค่ะ
การตั้งศาลประจันหน้ากันยังไงก็จะมีผล
อืมอืม
ของเขาเจอหมด
ค่ะ
นะครับเจอหมด แม้แต่โต๊ะทำงานก็เจอ
อืม
แต่ที่หินกรวดอันแรกเอาออกก่อน โดยเฉพาะหน้าประตูเราคุณยุ้ยไม่ว่าที่ไหนก็ตามแต่
อืม ค่ะ
หน้าประตูปูด้วยหินกรวด
อืม
ทางขรุขระนี่อันตรายที่สุด
อื
หยาบได้แค่นิดหน่อยกันลื่นแต่ไม่ขรุขระ
ม อื ม
ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะครับอันแรกที่จะเข้าประตูบ้านเรา
แส อ่า แสดงว่าหนทางที่จะเข้าสู่ประตูถ้าโรยด้วยหินกรวดซึ่งไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบนี่ไม่ดี
ครับ ไม่ใช่ครับ
คือมันบ่งบอกถึง ความยุ่งยากวุ่นวาย
ถูกต้องครับ
ความไม่สำเร็จไม่ราบรื่นใช่ไหมหินกรวดเนี่ยโอ้โหกว่าจะเดินเข้าไปถึงหน้าบ้านโอ้โหเป็น
ถูกต้อง ครับ ครับปัญหาเยอะ
ขรุขระขรุขระ
ใช่ครับแต่เรื่องจากบ้านเขามีพลังทิศทางที่ดีเลิศ
อืม อืม
ในยุคนี้ นะครับ ก็ยังได้อยู่ แต่ได้ก็ต้องปวดหัวด้วยความลำบาก
อืม
แทนที่จะราบรื่น
อืม ค่ะ
อุปสรรคปัญหาเยอะเลย
อืม
นะครับเยอะเยอะเยอะมากนะครับเลยต้องแก้ไข
ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะตกแต่งสวนซึ่งแน่นอนอาจจะมีวัสดุหินกรวดเป็นส่วนประกอบ
ครับ ประกอบได้นิดหน่อย
แต่ให้อยู่ข้างบ้านได้ไหม
ข้างๆได้
อ่า
นะครับ
ไม่ให้ตรงประตูบ้าน
ไม่ประตูบ้านประตูทุกชนิดอย่าให้เจอ
อย่าให้เจอ
นะครับไม่ให้เจอ
ค่ะค่ะ
หินกรวดนี่ปัญหาทั้งสิ้น
อ๋อค่ะ
นะครับ
ตกแต่งได้เพราะว่าเราก็เคยเห็นนะคะหลายบ้านโรยด้วยหินกรวดนะ
ครับ
มีการใช้ตัวพื้นเป็นลายดอกไม้อะไรต่างๆให้ดูเหมือนสวนอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
แต่อย่าให้ตรงกับประตูหน้าบ้านเป็นพอ
อย่าให้ตรงประตู นะครับเดี๋ยวถ้าบอกไม่ได้หมด เดี๋ยวเจ้าของเขาจะเอาปืนมายิงอาจารย์เจ้าของหินกรวด
เดี๋ ยวกลายเป็นปูหญ้ากันหมดอะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ครับอยู่ได้ขอให้อย่าให้ตรงกับประตูหน้าบ้าน อันแรกไว้ก่อน
อืม ค่ะค่ะ
นะครับไอหินที่แปะแปะแปะเนี่ยนะครับยิ่งไว้ตรงทางหน้าประตูแล้วเหยียบ อันนี้ก็ไม่เอา
อืม คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีคำถามเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะอยากจะเรียนเชิญอาจารย์สุรัตพงศ์ไปดูฮวงจุ้ยนะคะสามารถโทรมาสดๆได้เลยตอนนี้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 089-764-8448 นะคะหรือ 085-0202-333 ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าค่ะอาจารย์สุรัตพงศ์ก็จะพาไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านหลังหนึ่งนะคะที่ดาวคะนองนะคะต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราดูตัวบ้านดูหน้าบ้านกันแล้วเดี๋ยวขึ้นข้างบนชั้น2กันหน่อยยังมีหลายรายละเอียดให้ติดตามกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นเสด็จพ่อร5เป็นพระเจ้าตาก
ย้ายประจันหน้ากันเดี๋ยวมีเรื่อง
ค่ะ อ๋อ
อยู่ท้ายด้วยกันหมดเลยหลังตก
หมายถึงแถวเดียวกันได้ไปเผชิญหน้า
ท้ายด้วยกันหมด นะส่วนหนึ่งของอาคารที่ถูกกระทบถูกไม่ค่อยดี
วางต่างมุมหรือว่า
วางเฉพาะที่ตรงแหลมๆมาครับ
ก็หมายความว่าแหลมชนมาถึงตรงนี้เราก็
ใช่ ตรงนี้ไม่ต้องครับอันนี้ไม่ต้อง
บ้านนี้มีอยู่แล้วไงแต่อันเนี้ยย้ายมาฝั่งนี้
มีอยู่แล้วอัน ย้ายมาอยู่คู่กัน
ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
ดีกว่านะ
ค่ะ
มืดอย่างเดียวเนี่ยเหมือนยุโรปมืดมืดคนอากาศ
เออใช่
หนึ่งอย่างก็เหมือนกับว่าเขาอยู่กัน
หนาว
คนเล็กนี่เขาแบบว่า
น้อยเขาก็กลัว
โอ้
ไปทางหัวนอก
อยู่เมืองนอกตั้งนานเลยเอามืดมืดครึ้ม
เขาก็เลย
แต่คนสร้างไม่ได้อยู่
แถบเอเชียไม่ดี
<laughs> คนสร้างไม่ได้อยู่อะค่ะ
แถบเอเชียไม่ดี